วันนี้วูดดี้กับจอร์จเดินทางไปไมอามี่กันทุกคน แต่อย่างที่รู้กันอยู่ว่าเราบิน standby จ้า มีที่นั่งก็ถึงจะได้บิน ถ้าไม่มีที่นั่งก็อดบิน และเป็นไปตามคาดเที่ยวบินไปไมอามี่เต็มแน่นเอียด เราเลยเปลี่ยนแผนบินจากเมืองชิคาโกไปลงที่เมืองเวสต์พาล์มบีชแทน ซึ่งเที่ยวบินเนี้ยมีที่นั่งเหลือเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ห่างจากไมอามี่นักเท่าไหร่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆส่วนตัวบินภายในประเทศเรารู้สึกชอบสายการบินยูไนเต็ดนะ มีน้ำมีขนม มี Wi-Fi บนเครื่อง และที่นั่งก็กว้างขวางแอปพลิเคชันของเขาก็ทันสมัย บินได้ สอง ชั่วโมงกับ สี่สิบห้า นาที ก็มาถึงสนามบินของเมืองเวสต์พาล์มบีชแต่อย่างที่รู้กันอยู่จุดมุ่งหมายของเราคือเมืองไมอามี่จ้ะทุกคนหนทางยังอีกยาวไกล เรากับจอร์จเรียก Uber ให้ไปส่งที่สถานีรถไฟเวสต์พาล์มบีชแต่ที่พีคสุดๆ คือบริษัทรถไฟออกค่า Uber ให้อ่ะทุกคน พอมาถึงสถานีรถไฟเวสต์พาล์มบีชเราก็จัดการซื้อตั๋วแล้วเราคนละ แปด เหรียญ สถานีรถไฟแอบดูรกร้าง แต่ก็มีคนมารอรถไฟอยู่นะ มีห้องน้ำและมีตู้ขายตั๋วอัตโนมัติ สถานีก็มีสะพานลอยด้วยนะเธอ รอรถไฟอยู่ประมาณ สามสิบ นาที รถไฟก็มา ก็รู้สึกดีใจนะที่มีคนมาขึ้นรถไฟกันเยอะ เพราะอย่างที่รู้กันอยู่คนอเมริกันนิยมขับรถยนต์ส่วนตัว สภาพรถไฟรู้สึกว่าดูดีและสะอาดอยู่นะ รถไฟมี สอง ชั้น มี Wi-Fi มีปลั๊กเสียบสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ แต่ไม่มีห้องน้ำ สงสัยเพราะเป็นรถไฟระยะไกลการได้มานั่งรถไฟในฟลอริดาเนี่ยมันรู้สึกเกินคาดมากๆเลย เพราะในฟลอริดาทุกคนส่วนใหญ่ขับรถจริงๆ ขนส่งสาธารณะอาจจะไม่สะดวกและไม่ครอบคลุม เพราะฟลอริดาเนี่ยก็รัฐใหญ่อยู่นะ สภาพรอบๆรถไฟก็จะเป็นถนนไฮเวย์ บ้านช่องสภาพความเป็นอยู่ของคนฟลอริดาในใจก็รู้สึกว่าอเมริกาเนี่ยโชคดีเนาะ มีพื้นที่ใหญ่โต ที่กว้างใหญ่ไพศาล พอใกล้ถึงเมืองไมอามี่อารมณ์เป็นย่าน industrial เป็นย่านอุตสาหกรรมเหลือเกิน นั่งรถไฟมาลงที่สนามบินไมอามี่ ซึ่งเราจะต้องมาต่อรถบัสเข้าตัวเมืองไมอามี่ย่านเซาท์บีช เราซื้อตั๋วรถเมล์ราวห้าเหรียญ เป็นแบบ one day trip รอรถเมล์ประมาณ ยี่สิบ นาทีรถเมล์ก็มา สภาพรถเมล์ดีมากๆ แอร์เย็น คนไม่เยอะไม่อึดอัด เรานั่งรถเมล์กันมาประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็ถึงตัวเมืองไมอามี่ย่านเซาท์บีชก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ทรหดมากๆเลยทุกคน สุดท้ายเราก็มาถึงเซาท์บีชจนได้
อากาศกำลังดีเลยทุกคน ราวๆ เจ็ดสิบ ฟาเรนไฮต์หรือ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งตอนนี้ชิคาโกหนาวมากๆเลยทุกคนหิมะตกเต็มไปหมด เราก็ไปเช็คอินที่โรงแรมทุกคนอยู่แถวๆถนน สิบแปด ซึ่งถือว่าอยู่ใน location ที่ดีและสภาพห้องก็โอเคอยู่นะ ใหญ่มากๆเลยสำหรับ สอง คนวอดอรู้สึกว่ามันใหญ่ไปด้วยซ้ำแต่เอานานอนคืนเดียวอันนี้ประมาณ ร้อยสิบเหรียญ
มาไมอามี่ครั้งนี้ได้มาเจอพี่ชายของจอร์จพี่ไอวานและก็แฟนพี่นอร์มา
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ สอง ที่เจอกันเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว
และแก๊งเพื่อนอีก สอง คนคือรอนกับเอเมแต่สำหรับทริปนี้เราไม่ได้มา hang กันที่ไมอามี่นะ เราแค่มาแวะก่อนหนึ่งคืน
เพื่อรอขึ้นเรือสำราญ
กับบริษัท Virgin Voyager ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่วอดอกับจอร์จจะไปลองขึ้นเรือสำราญบริษัทนี้ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาคือ Adult Only หรือเป็นเรือสำราญสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นไม่มีเด็ก ค่ำคืนนี้เลยขอใช้เวลาเดินเล่นแถวแถวเซาท์บีชเมืองไมอามี่ดูจะวุ่นวายและมากไปด้วยนักท่องเที่ยว
ที่ เป็นเมืองพักตากอากาศที่สำคัญของ รัฐฟลอริดาใครจะรู้ว่าอากาศของเขามันดีมากในขณะที่ชิคาโกอ่ะหิมะตกอ่ะทุกคน
ซึ่ง
แต่บอกเลยมาไมอามี่กี่ครั้งก็รู้สึกชอบ เพราะวูดดี้อ่ะเป็นคนชอบมาเที่ยวทะเลมากๆ ดังนั้นมาฟลอริดาทีไรก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยแหละทุกคนเมืองไมอามี่ก็รู้สึกว่าวุ่นวายคึกคักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
แถม
ที่ส่วนใหญ่จะหนีหนาวมาจากทางตอนเหนือของอเมริกาตรงๆเดินเที่ยวไมอามี่เนี่ยอาจจะต้องเตรียมเงินมาเยอะๆหน่อย
แต่บอกเลย
เรารู้สึกว่าอะไรๆในไมอามี่ก็แพงไปหมดออและที่สำคัญไมอามี่นะทุกคนน่ะพูดภาษาสเปนกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะ เพราะได้รับอิทธิพลจากชาวคิวบันหรือผู้อพยพจากชาวคิวบานี่เอง ซึ่งเมื่อมาถึงไมอามี่แล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะทานอาหารคิวบาจากทุกคนวรอเจอร้านเล็กๆที่ราคาไม่แพงดูเหมือนจะเป็นอาหารคิวบาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดูหรูหราอะไรมากมาย
และ
ง่ายๆ สบายๆ ให้เรานั่งหน้าบาร์แล้วสั่งอาหารกับพนักงานในร้านไปเลย ซึ่งสำหรับวอดอวอดอสั่งข้าวไปกับปลาทอด แล้วก็มีถั่วด้วย
ส่วนจอร์จก็ได้หมูผัดกะหอม
ซึ่งเมนูนี้ก็บอกเลยว่าอร่อยอยู่สำหรับคนไทยอย่างเราอาจจะมองว่ารสชาติจืดไปนิด แต่สำหรับวอดอทานได้อร่อยเลียจาน เป็นคลิปสั้นที่ยาวคลิปแรกเลยนะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบไม่ชอบกับคลิปแบบนี้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ติชมแนะนำวอดอได้เลยทุกเมื่อเลยนะจ๊ะ ส่วนตอนต่อไปจะพาไปนั่งเรือสำราญ
แล้วถ้าใครอยากไปเที่ยวก็อย่าลืมติดตาม Woody Dee Tae Teaw ด้วยนะ